กลุ่มไหนคือจะต้องเริ่มคิดที่จะแบบเฮ้ยเราต้องไม่โสดธรรมดาละเราต้องโสดแบบสตรองละ
ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะที่อายุ 40 ปีขึ้นไป ถ้าเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ก็สามารถโสดแบบสตรองได้ครับ
Krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ นี่ครับเชื่อว่าเป็นหนึ่งคำถามที่โดนใจใครหลายๆคนนะฮะงั้นดูคลิปนี้จนจบได้คำตอบอย่างแน่นอนจากโค้ชระดับประเทศจากกรุงศรีอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะต้อนรับเลยโค้ชโตโต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ดูเกาหลีเป็นพิเศษเลยนะฮะ
แน่นอนครับแบม
นี่โค้ชงั้นเข้าเรื่องเลยคนโสดเยอะมากนะฮะทุกวันนี้ทำไมคนถึงแบบอยากอยู่แบบโสดมากขึ้น
คนโสดนี่ก็มีข้อดีหลายข้อนะ หนึ่งเลยมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น
ครับ
สองครับประหยัดเงินในกระเป๋ามากขึ้นควบคุมรายจ่ายของเราได้ง่ายขึ้น
จริงเลยพูดนี่ตาประกายนี่คือโสดใช่ไหมฮะโค้ช
คือจริงๆอยากโสดครับแต่ว่าอุปสรรคอยู่ที่หน้าตา
ว้าวงั้นก็คือไม่โสดแล้ว
ครับ
แหมเสียดายจริงๆนะฮะส่วนแบมก็หล่อแถมโสดไม่ได้โปรโมทแค่บอกเล่านะฮะ
โอ้โห
<laughs> จะได้ไม่เครียดกันนะฮะสำหรับใครที่โสดเดี๋ยวฟังนิยามก่อนดีกว่าเมื่อกี้เขาใช้คำว่าโสดสตรองเล่านิยามให้ฟังในมุมมองของโค้ชว่ามันต้องสตรองในด้านไหนยังไงครับ
อืม ก็ต้องสตรองทั้งด้านการเงินนะครับแล้วก็สตรองทั้งร่างกายคือมีเงินใช้แบบสบายๆโดยไม่ต้องพึ่งพาใครครับ
ครับ แล้วโค้ชว่ากลุ่มไหนคือจะต้องเริ่มคิดที่จะแบบเฮ้ยเราต้องไม่โสดธรรมดาละเราต้องโสดแบบสตรองละ
ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะที่อายุ 40 ปีขึ้นไปพี่ว่าก็ต้องควรเริ่มวางแผนโสดแบบสตรองได้แล้วครับ
วันนี้แน่นอนรายการ Krungsri The Coach เกี่ยวกับเรื่องของการเงินคนโสดควรจะต้องให้ความสำคัญกับการเงินในด้านไหนฮะ
ข้อแรกก่อนนะเรื่องเงินเกษียณครับ
เงินเกษียณ
ใช่แต่พี่บอกข่าวดีนะ
ครับ
คนโสดเนี่ยสามารถวางแผนเกษียณได้ง่ายกว่าคนที่มีครอบครัวครับ
ยังไงบ้างครับโค้ช
เพราะว่าเราเองไม่ต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทุนการศึกษาลูกหรือว่าค่าขนมลูกสองอย่างเนี้ยก็ประหยัดไปได้เยอะ
ก็โสด ไม่มีลูกลูกคือมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายแน่นอนอยู่แล้วที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเราต้องดูแลเขางั้นไม่มีลูกก็ตัดค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นมาโฟกัสเงินที่ในการวางแผนเกษียณได้อย่างเต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแต่ทางนี้นะแบมเราต้องมั่นใจนะว่าเราเนี่ยได้วางแผนเกษียณครอบคลุมตลอดการใช้ชีวิตของเราแล้วครับถ้าสมมุติคุณผู้ชมตั้งใจจะเกษียณตอนอายุ 60 ปี
ครับ
และคิดว่าจะใช้ชีวิตหลังจากนั้นอีกสัก 20 ปีครับโดยที่อยากจะมีเงินใช้ต่อเดือนเดือนละประมาณ 20,000 กว่าบาท
ครับ
ต้องเตรียมเงินทั้งหมด 5 ล้านครับ
5 ล้านบาทเลยและ5 ล้านคือควรจะต้องเตรียมยังไงดีถึงจะได้5 ล้านตรงนี้
ง่ายที่สุดนะก็คือกองทุน RMF ครับ
กองทุน IMF
เพราะว่า RMF เนี่ยสามารถลงทุนได้หลากหลายสินทรัพย์เลย ทั้งตราสารหนี้หุ้น ทองคำอสังหาริมทรัพย์ แล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถสร้างวินัยให้กับเราลงทุนไปจนถึงตอนที่เราเกษียณได้ด้วยครับ
แล้วมีเรื่องไหนที่ต้องเตรียมอีกไหมครับโค้ช
อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเนี่ยนะครับ ก็คือประกันสุขภาพ
ประกันสุขภาพ
ใช่ครับ เพราะต่อให้เราเนี่ยเก็บเงินเกษียณได้แล้ว 5 ล้านบาท
เก็บได้โอ้โหตามเป้าเลย
ถ้าเราเกิดป่วยหนักขึ้นมา เราก็ต้องควักเงิน 5 ล้านบาทตรงนี้ออกมาจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลอยู่ดีครับ
ซึ่งมันออกจากที่เราสะสมมาที่เราเซฟมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นแล้วประกันสุขภาพที่โค้ชบอกสำหรับคนโสดนี่มันมีกี่ประเภทยังไงบ้างครับ
จริงๆก็มีหลายแบบเลยนะ อย่างแบบแรกเนี่ยก็จะคุ้มครองเฉพาะ IPD
IPD
IPD ก็คือคนที่เข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล แล้วก็เข้าไปนอนที่โรงพยาบาลด้วย
คือเกิน6ชั่วโมงที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ถือว่าเป็น
ครับ
IPD แล้วใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่คุ้มครองเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
ก็จะคุ้มครองทั้ง IPD แล้วก็ OPD เลยครับ
ซึ่งก็สามารถเลือกได้
ใช่ครับ
ตามที่ชอบมีอันไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมฮะ
ถ้าอยากได้ทั้งความคุ้มครองที่ครอบคลุมนะ ก็แนะนำให้ทำแบบ IPD บวกด้วย OPD ด้วยเลย ซึ่งพี่แนะนำเลยนะ การที่คนโสดอยากจะทำประกันสุขภาพต้องทำตั้งแต่ตอนที่เรายังสุขภาพดีอยู่
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราเกิดป่วยขึ้นเป็นบางโรคขึ้นมาเนี่ย บริษัทประกันอาจจะพิจารณาไม่รับประกันก็ได้
ใช่นะฮะซึ่งเรื่องของประกันสุขภาพนี่ก็มี EP ก่อนหน้านี้โค้ชเปิ้ลก็เคยมีพูดไว้นะอย่างที่บอกไงทุก EP ของเราเป็นประโยชน์มากนะใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้ดูย้อนคลิปอื่นด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเราไปกันต่อสำหรับใครที่มีคำถามในใจครับโค้ชว่าเอ๊ะ แต่เรามีงบจำกัดอะอย่างนี้มีทางออกยังไงบ้างครับโค้ชแต่อยากโสดแบบ strong นะ
จริงๆเนี่ยถ้าเราเกิดเจ็บป่วยทั่วไปนะ เราก็สามารถใช้สิทธิ์ประกันสังคม หรือว่าบัตรทองได้ แต่พี่แนะนำนะให้ทำประกันโรคร้ายแรงเพิ่ม เพราะว่าโรคร้ายแรงเนี่ยมันจะมีค่ารักษาพยาบาลที่สูง
ครับ
แล้วก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราเกิดทำประกันโรคร้ายแรงขึ้นมา อนาคตตรวจพบเจอโรคเราก็จะได้รับเงินก้อนนี้สามารถเอาไปใช้รักษาได้ครับ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยประกันโรคร้ายแรงก็จะมีเบี้ยที่ต่ำกว่าประกันสุขภาพด้วยแบบ
นี่ไงเบี้ยที่ต่ำกว่าแล้วก็จะตอบโจทย์คนที่รู้สึกว่ามีงบที่จำกัดอย่างนี้ควรซื้อประกันชีวิตไหมฮะ
ครับ ซื้อได้ครับแบม โดยเฉพาะคนโสดที่มีคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแล
อ๋อ
สามารถซื้อประกันชีวิตแบบตลอดชีพ แล้วใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นคุณพ่อคุณแม่ได้ เงินตรงนี้ก็จะถูกส่งต่อไปให้คุณพ่อคุณแม่ ให้ท่านเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ครับ
นะก็อยู่ที่แค่ว่ามีคนที่เรารักอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดอะไรกับเราคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะเป็นลูกของเราอ่ะทีนี้โค้ชโตโต้อยากให้ฝากทิ้งท้ายสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะคนโสดเนาะแล้วก็อยากจะโสดสตรองเนี่ยแหละมีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมครับ
เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องเงินเกษียณของเรานะครับ และเรื่องที่2ก็คือเรื่องประกันสุขภาพครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะฐานะการเงินเป็นแบบไหน ถ้าเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ก็สามารถโสดแบบสตรองได้ครับ
นี่ขอบคุณโค้ชโตโต้มากครับวันนี้ขอบคุณคร
สวัสดีครับ ขอบคุณคัรับ
บ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกด subscribe ช่องเรานะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งจะยิ่งดีเลย EP หน้ามาเมื่อไหร่ก็จะได้อัปเดตก่อนใครเลยนะครับ และนี่คือ Krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้แบมกับโค้ชโตโต้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ